ทุกคนประสบปัญหากันไหมครับว่าเวลาที่เราจะติดต่อสื่อสารหรือว่าจะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยทำไมมันดูยากกันไปซะหมดเลย ยิ่งคนที่ยังไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยพอที่จะมาเริ่มเรียนเนี่ยปุ๊บอะไรมันก็ดูยากไปหมด ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ grammar หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันดูไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่คุ้นชินกันซะเลย ไม่เข้าใจแล้วก็ลายตากันไปหมด วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ทริคดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษเนาะผมว่าอันดับแรกเลยเนี่ย ให้เราทำในสิ่งที่เราชอบก่อน ถ้ามันลายตาอย่างเช่นถ้าเราอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราลายตาเราไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่าเพิ่งอ่านยังไม่ต้องอ่าน อ่านไปก็ไม่เข้าใจหรอกครับ อ่านไปก็ปวดหัวเปล่าๆเนาะลองเปลี่ยนจากอ่านมาฟังดูนะครับ แต่ถ้าฟังแล้วเอ๊ะมันเบื่อมันง่วง ยิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่องมาดูครับ ลองเปิดดูดูอะไรที่เราชอบก็ได้ อย่างผมเนี่ยชอบดูอะไรที่มันแบบเรื่อยเปื่อยใช้คำนี้ละกัน ผมก็จะชอบเปิดดูพวกแบบ reaction หนังรีวิวหนังที่มันเป็นคนต่างชาติเขาทำอย่างเงี้ยครับ พวกรีวิว reaction ที่มันเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เราชอบเงี้ยครับ เราก็จะเริ่มมีความรู้สึกร่วมละผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเวลาที่เราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเรามีความรู้สึกว่าเออเรื่องนี้น่าสนใจแฮะอ่ะฟังดูก่อนอ่ะพอเราสนใจปุ๊บพอเราอยากฟังปุ๊บมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เราอยากจะติดตาม และเราก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในเวลาเดียวกันเรียกได้ว่าแบบเป็นการเรียนแบบไม่รู้ตัว ก็ลองไปหากันดูนะครับว่าเรา enjoy ที่จะทำอะไร อาจจะ enjoy ไปกับการฟังเพลงฝรั่งอ่าฟังพอดแคสต์ก็ทำได้ครับ เอาสิ่งที่เราชอบก่อน ผมว่าเริ่มจากสิ่งที่แบบเรา enjoy มากที่สุด เรามีความรู้สึกร่วมมากที่สุด แล้วเราก็จะอยากทำมันต่อทุกวัน ชอบดู reaction หนัง ก็คือเวลาที่มีหนังใหม่ๆ หนัง Marvel อย่างเงี้ย Superheroes อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะกดเข้าไปฟังเลย รีวิวหนังเรื่องนี้ reaction หนังเรื่องนี้ แล้วพอไปดูไปฟังก็จะเออสนุกดีไปฟังไอเดียเขาว่าเขาชอบ แล้วก็คิดต่างยังไงกับหนังที่เราไปดูมา และยิ่งไปกว่านั้นเราก็ได้ฟังคำศัพท์ใหม่ๆ ฟังประโยคใหม่ๆ ที่เขาพูดออกมา หรือแม้แต่คำแสลงใหม่ๆ ในทุกๆวันทุกๆ ปีเขาก็จะมีคำใหม่ๆ สอดแทรกมาด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปฟังแล้วก็แบบเอ๊ะอันนี้แปลว่าอะไรนะนะครับ เราก็จะเกิดการเรียนรู้เนาะแล้วเราก็จะอินกับภาษาอังกฤษมากขึ้น ผมว่าการที่เราเริ่มจากอะไรเล็กๆที่เราชอบเนี่ยแหละ จะทำให้เราอยากทำมันต่อเนาะอย่าไป force ตัวเองว่า อืมต้องอ่านได้ไม่ได้สิ ต้องเขียนได้อ่าต้องเข้าใจทั้งหมดเนี่ยบทความทั้งหมดในเล่มนี้เนี่ยฉันต้องเข้าใจให้ได้นะว่ามันเกี่ยวกับอะไร ยิ่งถ้าเรา force ตัวเองก็จะเป็นอารมณ์แบบแม่ force เราให้กินผัก เราไม่ชอบกินผัก แต่ว่าแม่ force ให้กินผักว่าต้องกินมันสุขภาพดีเนี่ยกินให้หมดเลยจานนี้เนี่ยเราก็จะไม่มีความสุขที่จะกินผักจานนั้น เพราะว่าเราไม่มีความสุขที่จะกินนะครับเราไม่มีความรู้สึกร่วมที่ต้องกิน แต่ถ้าวันหนึ่งแม่มากับ story บางอย่าง มากับ story หรือการ์ตูนบางอย่างที่เราเห็นว่าเออเนี่ยพอเด็กคนนี้กินผักเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหดูสิผิวพรรณฉลาดต่อสู้กับสัตว์ประหลาดได้อ่าพอมันมี story พอมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา มีความรู้สึกร่วมเนี่ยเราก็จะอยากทำแบบอัตโนมัติเลยนะ เอาตรงๆเลยก็คือผมไม่ค่อยเน้นอะไรที่มันเป็นวิชาการมาก เพราะว่าแค่ทำงานแต่ละวันนี้ก็เครียดละ ผมก็จะเน้นดูพวก reaction อะไรฮาๆ แต่ว่าต้องยังเน้นให้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เพื่อที่เราจะได้แบบไม่ลืมแล้วก็ได้อัปเกรดตัวเองในทุกๆวันไปด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ไปหาอะไรที่เราชอบกันเนาะ ส่วนใครที่อยากเริ่มฝึกภาษาแบบจริงจังละอ่ะเริ่มชอบละ อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบจริงจัง ผมแนะนำให้สแกนที่ลิงก์นี้เลยครับ อ่า ผมมีคลิปภาษาอังกฤษสนุกสนานมากมายให้ทุกคนชม ฟรีครับกว่า สองร้อย คลิปชมกันไปยาวๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ผมก็มีการใส่สถานการณ์ต่างๆเฮฮาเข้ามาในคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีความสนุกสนานปะปนกันมาด้วยนะครับ ไม่เครียดจนเกินไป ก็สแกนที่ลิงก์นี้ แล้วก็ไปเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆกันได้เลยครับ ส่วนตอนนี้ผมก็คงขอตัวไปทำงานต่อ แล้วก็แอบดูหนังสักเรื่องแล้วกันเนาะ
ไม่มีความมั่นใจในการจีบสาวเนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ แต่ถ้าไม่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษต้องใช้หนังสือดีๆจาก EngTeve แก้ครับ วันนี้ผมมีทางเลือกใหม่ที่จะทำให้ทุกคนมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น ด้วยหนังสือดีๆจาก EngTeve พาทุกคนฝึกใช้ภาษาอังกฤษทุกที่ทุกเวลา มีตัวอย่างและสถานการณ์ต่างๆ ในเล่มให้ดูทุกคำทุกประโยค มีคลิปสั้นพาใช้ภาษาอังกฤษ ห้าสิบ ประโยค ชมฟรีครับ